กระเป๋าฉันหายไปไหนวะต้องเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้แน่นอนเลย คุณหยิบกระเป๋าผมไปด้วยใช่ไหม นั่นไงครับคุณตำรวจกระเป๋าของผมยายผู้หญิงคนนั้นขโมยไปจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวก่อนคุณผู้หญิง
เรียกฉันเหรอคะ
ใช่คุณนั่นแหละ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อ คือ ผมจะถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ พอดีว่าผมไม่มีนาฬิกาแล้วก็มือผมเปื้อนหยิบโทรศัพท์มาดูไม่ได้ครับ
อ๋อ ถามเวลานี่เอง อ๋อ ตอนนี้บ่ายสามโมงเป๊ะเลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับเชิญตามสบายเลยครับ เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋าฉันหายไปไหนวะ ต้องเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้แน่นอนเลย โอ้ย บังอาจ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ย บอกให้หยุดไงวะ
คุณอีกแล้วเหรอ มีอะไรอีกล่ะคะ
นี่ คุณ ขโมยกระเป๋าผมไปใช่ไหม
กระเป๋า กระเป๋าอะไรคะ
ก็กระเป๋าเงิน กระเป๋าเอกสารผมไงครับ โอ้ยหน้าตาก็สวยดีเป็นขโมยได้ไงวะ
นี่ คุณว่าใครว่าเป็นขโมยคะ
ก็คุณไง
อยู่ๆก็มากล่าวหากันแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าหมิ่นประมาทนะคะ แล้วฉันไปขโมยกระเป๋าอะไรของคุณตอนไหนไม่ทราบ พูดให้ดีๆนะคุณ
ก็เมื่อกี้ไง ตอนที่คุณเดินผ่านผมไป คุณหยิบกระเป๋าผมไปด้วยใช่ไหม
งั้นคุณก็เบิ่งตาของคุณดูนะคะว่ามือทั้งสองข้างฉันถืออะไรอยู่ ฉันถือร่มอยู่ค่ะแล้วฉันก็ไม่ได้ถือกระเป๋าอะไรของคุณเลย เป็นไง ไม่เจอใช่ไหมล่ะ โคตรเสียเวลาเลยรู้งี้ฉันไม่บอกเวลาดีกว่าประสาท เอ้า หลีกไปสิ ฉันจะรีบไปธุระ
เฮ้ย แล้วกระเป๋ามันหายไปไหนวะ ตอนนั่งกินหมูปิ้งมันยังอยู่ข้างๆอยู่เลยอ่ะ ไม่ได้ละต้องรีบไปแจ้งความ เฮ้ย
อืมอืมเออเนี่ย ร้อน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  ฮะ คุณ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 
ดีเลยครับ เจอคุณตำรวจพอดีเลยไม่ต้องไปไกล คุณคุณตำรวจครับ คุณตำรวจช่วยผมด้วยนะครับ ผมโดนขโมยของครับ
เอาว่ามา โดนขโมยอะไรที่ไหน โอ้ย โอ้ยคุณ
โอ้ย ผมโดนขโมยกระเป๋าครับ ที่สวนสาธารณะที่นี่นี่แหละครับ
แล้วตอนนั้น มีอะไรผิดสังเกตไหมครับ
คือ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เดินกลางร่มเดินผ่านผมไปครับ แต่ผมก็วิ่งตามไปดูเขานะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ถือกระเป๋าของผมนะครับ มันเป็นไปได้ไงครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจต้องช่วยผมนะครับ ไอ้ของในนั้นน่ะมันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะครับผมเสียมันไปไม่ได้จริงๆครับ นะครับคุณตำรวจ
โอเคครับคุณใจเย็นก่อน งั้นเดี๋ยวคุณพาผมไปที่เกิดเหตุ
ได้ครับ ทางนี้เลยครับตามผมมาครับ นั่นไงครับคุณตำรวจกระเป๋าของผมยายผู้หญิงคนนั้นขโมยไปจริงๆด้วยครับ โอ้ย วิ่งอีกแล้วหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยหยุด
หยุดหยุดหยุด หยุดก่อนครับ
ยายผู้หญิงโกหก ขโมยของคนอื่นไปจริงๆ แล้วทำเป็นว่าไม่ได้ขโมย
คุณผู้หญิง ของมันไม่ใช่ของคุณคุณเอาไปไม่ได้นะครับ
คุณตำรวจ คุณตำรวจจะไปเจรจากับมันดีๆทำไมครับจับมันเข้าคุกไปเลยครับ ไม่ต้องไปพูดจาดีๆกับมันหรอกครับ
หยุดก่อนค่ะ กระเป๋านี้เป็นของแม่ฉันต่างหากผู้ชายคนนี้หลอกเงินแม่ฉันไป ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อ ก็ลองเปิดกระเป๋าดูสิคะ เปิดดูสิคะ ในนี้มีเงินสดอยู่ห้าล้านบาท เปิดดูเลยค่ะ
เปิดไม่ได้ครับคุณตำรวจ เดี๋ยวเงินผมหาย นี่ คุณตำรวจเชื่อมันด้วยเหรอครับ
ฉันพูดความจริง ไอ้ผู้ชายคนนี้ต่างหากที่เป็นมิจฉาชีพ มันหลอกขายบ้านคนอื่นให้แม่ของฉัน แม่คะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากได้
อิงฟ้า แต่แม่ว่า ตรงเนี้ยทำเลดีนะลูก แม่ว่าแม่จะขายของหน้าบ้าน จะได้ช่วยอิงฟ้าหาเงินอีกแรงหนึ่งไง แล้วอีกอย่างหนึ่งทำเลบ้านตรงเนี้ยมันก็ใกล้กับที่ทำงานอิงฟ้าเลยนะลูก ลูกจะได้ไม่เสียเวลาเดินทางไงไม่ดีหรอ
ถือว่าเป็นการวางแผนที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับคุณนาย ปัจจุบันคนกรุงเทพเนี่ยต้องเสียเวลาเดินทางไปทำงานราวๆวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับคุณนาย ยิ่งวันฝนตกเนี่ยจบเฮเลยครับ
เห็นไหมอิงฟ้า แม่คิดถูกใช่ไหม
คุณนายเนี่ยฉลาดมากเลยนะครับ นี่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดมากเลยนะครับ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงาน ก็เสียเวลาไปกับที่ทำงานไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เอาเวลาที่เหลือไปทำงานหาเงินเพิ่มดีกว่านะครับ
ตกลงค่ะ ฉันเอาบ้านหลังนี้ บ้านมือสองสภาพดี เฟอร์นิเจอร์พร้อมขนาดนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
งั้นคุณนายเซ็นเอกสารเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเอกสารนี้คุณนายเก็บไว้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อิงฟ้า เอาเงินให้เขาสิลูก
ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันนะครับ
ลูกฉันพูดความจริงทุกอย่าง คุณตำรวจคะ ไอ้คนเนี้ยมันหลอกขายบ้านที่มีเจ้าของให้ฉันค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของบ้านตัวจริงก็มาด้วย คุณคะ บอกคุณตำรวจไปสิคะ
ฉันคือเจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ แล้วฉันก็ไปแจ้งความมาแล้วด้วย
ฉันเพิ่งโดนหลอกซื้อบ้านไปเมื่อเช้านี้เองค่ะพอฉันเข้าบ้านไปไม่นาน ฉันก็เจอกับเจ้าของบ้านตัวจริงที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกวันนี้ฉันถึงได้รู้ความจริง ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะหน้าด้านเอาบ้านคนอื่นมาหลอกขายให้คนพิการแบบฉัน
เดี๋ยว แล้วผู้ชายคนนี้ ขายบ้านให้คุณได้ยังไงครับ
เออ ฉันไว้ใจคนผิดค่ะ เห็นว่ามันเนี่ยเป็นเพื่อน ฉันไปทำงานที่เมืองนอก ก็เลยฝากบ้านไว้อะค่ะ
คุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะ
เฮ้ย จะหนีใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าผู้หญิงบ้า แกทำฟันฉันร่วงหมดปากแล้วเนี่ย
แล้วใครใช้ให้แกทำเร็วๆกับพวกฉันล่ะ
คนอย่างแกเนี่ยสมควรแล้ว คนหลอกลวงคนอื่นอย่างแกไม่สมควรอยู่ในสังคมที่มีแต่คนดีๆหรอก สมควรที่จะไปอยู่ในคุกโน่น
ไม่ ไม่
พอแล้วครับ
ไม่ ไปไป ปล่อยสิไปไป ไปไป จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นสนุกๆของพวกเรานะครับวันนี้ไอซ์กับอิงฟ้าก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยครับ
คำถามมีอยู่ว่าในกระเป๋าใบนี้มีเงินจำนวนเท่าไหร่
จำได้ไหมครับถ้าจำได้อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย